Check the mic and make sure it sound right, boy.
It's come for going for goal! It's a goes for goal! Gabriel hits one! His reputation should have been warning enough for them.
ผมว่าผู้ชายอย่างเราๆบางครั้งก็มีอารมณ์อยากจะโพสต์รูปแต่งรูปเท่ๆบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ วันนี้แนะนำแอป Bloom ฮะ Bloom แอปนี้สามารถเลือกสไตล์รูปภาพใส่สติ๊กเกอร์ ตั้งท่าโพสต์เท่ๆนะครับ แก้ไขรูปภาพที่ถ่ายไว้หรือทำภาพเคลื่อนไหว GIF เท่ๆแบบนี้ก็ได้ครับ เอาภาพนักเตะมาใส่หรือเอาภาพรูปเราไปใส่ก็ได้นะครับ ใส่ฟิลเตอร์ให้กับรูปของเรานะครับ หรือว่าจะเลือกตาม template ได้เลยนะครับ มีตัวเลือกให้เล่นเยอะมากครับ ดูฮะอันนี้สติ๊กเกอร์นะ สติ๊กเกอร์นี่มีหลายแนวมากครับ แนวใสๆสาวๆ แนวเท่ๆ แนวการ์ตูน แนวตลกนะครับ แนวสยองขวัญก็มี <laughs> อันนี้ที่ผมทำไว้ครับ นารูโตะก็มาครับ แบทแมนก็มีฮะ สยองขวัญมีหมดครับ ตรงนี้ใส่ฟิลเตอร์ให้กับรูปครับ มีหลายแนวมาก มีทั้งธรรมชาติฟีเจอร์ อาหาร ภาพยนตร์นะครับผม หรือว่าพักร้อน โอ้โห มีหลายแนวครับ หลายอารมณ์มากนะครับ หรือจะเลือกตามสไตล์ก็ได้ครับ ซากุระ ดอกกุหลาบ แนวสาวๆ ใสๆ แนวผู้ชายก็มีครับ ดาวน์โหลดและติดตั้งแอป Bloom ได้เลยที่ Google Play Store ครับ พิมพ์ค้นหาว่า Bloom Bloom หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วครับ แอปนี้แนะนำเลย ลูกเล่นเยอะมากแล้วใช้งานง่ายมากครับ เจ๋งจริงๆครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าหากว่าให้เรานึกถึงนักเตะสักคนหนึ่งในยุคปัจจุบันนะครับที่เป็นเจ้าพ่อของแฟชั่นในการออกแบบทรงผมหรือเปลี่ยนแปลงทรงผมตลอดเวลานะครับผมหลายคนคงนึกถึงพอล ป็อกบาหรือบางคนอาจจะนึกถึงเนย์มาร์และนักเตะคนอื่นๆในเกมนี้ไม่ใช่ในเกมสิในชีวิตจริงนะฮะที่เขามักจะเปลี่ยนแปลงทรงผมเรื่อยๆนะครับผมจนเรียกได้ว่าเกมเนี่ยเปลี่ยนทรงผมตามไม่ทันนะครับแต่มีนักเตะอยู่คนหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่รู้จักหรือบางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับเขาก็คือกาเบรียล บาโบซาจากสโมสรฟลาเมงโกในลีกบราซิลนั่นเองนะครับวันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ ล่าสุดเมื่อไม่นานนี้เองนะครับลีกสูงสุดของบราซิลก็ปิดฉากปิดซีซั่นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแชมป์ตกเป็นของฟลาเมงโกต้นสังกัดของกาเบรียล บาโบซาคนนี้แหละครับเรียกได้ว่าเฉือนเอาชนะอันดับที่ 2 ไปแค่ 1 แต้มเท่านั้นนะครับแล้วเขามีส่วนสำคัญในการพาฟลาเมงโกคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้นะครับตอนนี้เนื้อหอมนะฮะหลายทีมในยุโรปให้ความสนใจอยู่นะครับดีไม่ดีซัมเมอร์นี้อาจจะเห็นเขามาเตะในยุโรปก็ได้นะครับมาปัจจุบันเนี่ยอายุเพียงแค่ 24 ปีนะฮะตำแหน่งหลักคือ CF แล้วเท้าหลักคือเท้าซ้ายด้วยนะครับไม่ใช่เท้าขวานะเป็นกองหน้าเท้าซ้ายนะครับจากโปรไฟล์สามารถเล่นหน้าต่ำหรือปีกซ้ายปีกขวาได้นะครับหน้าต่ำเนี่ย93 ปีกซ้ายปีกขวา 91 นะครับนั่นหมายความว่าตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดก็คือ CF นะครับมีค่าพลังสูงถึง 97 นะครับนี่เป็น featured player ในแพ็คปัจจุบันนะฮะเขาอยู่ในแพ็ค Player of the Season ของลีกบราซิลนะครับผมมีแพ็คเดียวในรอบพฤหัสนี้นะฮะ เกมรุก 95 นะครับ ball control dribbling tight possession อยู่ในเกณฑ์ที่สวยด้วยนะครับ แล้วก็ส่งสั้น 85 ส่งยาว 80 นะครับ จบสกอร์ finishing 97 เลยทีเดียวนะครับ ลูกโหม่ง 84 ลูกฟรีคิก 77 ลูกปั่นซ้าย 89 นะครับ speed 90 นะ อาจจะไม่ได้แรงเปรี้ยงป้างเหมือนกับเอ็มบัปเป้นะฮะ speed ต้น 92 ยิงแรง kicking power 90 นะครับผม ความแข็งแกร่ง 82 balance ทรงตัวครับ 91 ความอึด 88 นะครับผมอ่ะเท้าหลักคือเท้าซ้ายอย่างที่บอกไปนะครับผมส่วนการใช้เท้าขวานะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าไม่ถนัดเท้าซ้ายเลยไม่ถนัดเท้าขวาเลยนะครับ ส่วน skill ครับมี 10 skill เต็ม max นะฮะก็มี 2 skill ครองบอลนะครับมี skill fence double touch 2 skill นะครับมี skill ปั่นไกลอย่าง long range drive ครับยิงมุดมุด dipping shot ก็มีฮะ heel trick นะครับลูกตอกส้น first time shot ยิงจังหวะเดียว outside curler นะครับลูกปั่นก้อย penalty specialist นะครับยิงจุดโทษ gamesmanship เรียกฟาวล์นะครับ playing style ของเขาเป็นหน้าเป้าธรรมชาติหรือ goal poacher นั่นเองครับ เอาจริงๆนะครับประเด็นหลักเนี่ยกาเบรียล บาโบซ่าเป็นนักเตะที่ผมจับตามองมานานแล้วนะครับเพราะว่าเขาเท่มาก <laughs> เหตุผลหลักเลยครับเหตุผลแรกเลยนะฮะก็คือเป็นนักเตะที่นั่นแหละครับอย่างที่บอกต้นคลิปนะครับก็เป็นเจ้าพ่อแฟชั่นที่ฟลาเมงโกอีกคนนึงนะครับผมเขาเปลี่ยนทรงผมบ่อยมากนะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทรงผมแบบทองๆนะฮะในเกมก็เป็นทรงผมสีทองนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เดี๋ยวเรามาโฟกัสดูในภาพ replay แล้วกันนะครับเมื่อเข้าไปซูมใกล้ๆนะครับว่าปัจจุบันเขาทรงผมแบบไหนนะฮะแล้วเหมือนกับตัวจริงในปัจจุบันหรือเปล่านะครับดูจังหวะนี้ก่อนนะครับเราพูดถึงความสามารถของเขาไปด้วยในตัวเลยแล้วก็ไปดูลุคของเขาในเกมด้วยนะครับในเวอร์ชั่นปัจจุบันนะฮะ ความสามารถของเขาในเกมเนี่ยก็เห็นค่าพลังไปแล้วนะครับยืนตำแหน่งเล่นเกมรุกแล้วหาช่องดีมากนะครับมีค่าพลังที่สูงเหมาะสมสำหรับหน้าเป้าประเภทนี้อยู่แล้วนะครับลักษณะการเล่นนะครับผมก็คล้ายๆกับ ผมว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบจริงๆนะถ้าเอาคล้ายคลึงนะผมว่าคล้ายๆกับกาเบรียลเชซุสนะของแมนซิตี้คล้ายๆกันเลยนะครับแล้วเป็นบราซิลเหมือนกันแล้วชื่อหน้าเหมือนกันเลยกาเบรียลเหมือนกันด้วยนะครับคือเป็นกองหน้าที่ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่มีความคล่องแล้วก็หาช่องดีนะฮะจังหวะการจบสกอร์ดีนะครับ นี่ก็อารมณ์ประมาณนั้นนะผมว่าประมาณนั้นนะครับแต่อาจจะต่างกันในรายละเอียดนะครับผมสำหรับกาเบรียลบาโบซ่ากับกาเบรียลเจซุสนะครับ กองหน้าบราซิลก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละครับไม่ได้ใช้ความแข็งแกร่งอะไรมากส่วนใหญ่นะครับจะเน้นความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับนี่ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับด้านซ้ายมือคือรูปปัจจุบันทรงผมปัจจุบันนะฮะเกมทำออกมาค่อนข้างเหมือนนะฮะมีที่คาดผมเล็กๆด้วยนะครับคือมองไกลๆอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับทรงเดิมที่เป็นผมสีทองเนาะผมสีขาวผมสีทองนะครับดูไกลๆเนี่ยเท่ชัดเจนนะแต่ว่าทรงใหม่นี้ในเกมนี้นะครับก็เป็นที่เห็นนะครับผมคืออาจจะแบบมีถักๆนิดนึงแล้วก็มีที่คาดผมนะมองไกลๆอาจจะไม่ชัดนะครับ ดูจังหวะแต่ละจังหวะนะครับเราดูลุกไปด้วยในตัวดูความสามารถของเขาด้วยในตัวนะครับความคล่องตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่อารมณ์คือไม่ได้แบบเร็วเปรี้ยงป้างเท่ากับเอ็มบัปเป้นะฮะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วมี skill ยิงปั่นด้วยนะมี long range drive ครับแต่ว่าค่าพลังการปั่นก็ไม่ได้สูงมากนะครับกองหน้าคือบางครั้งเนี่ยฉีกออกมารับบอลนะครับผมก็ต้องใช้จังหวะปั่นบ้าง การหาช่องเนี่ยทำได้ดีนะฮะการจบสกอร์ถ้าดีใจเป็นแบบนี้นะฮะเบ่งกล้ามนะครับก็เท่ไปในตัวนะฮะเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยงามครับแล้วเนย์มาร์ก็ลงด้วยในแมตช์นี้ ดูครับ อันนี้คือจังหวะหาช่องนะฮะ อันซูฟาติแทงมาลูกนี้ ยิงมุมแคบด้วยซ้ายเข้าไปนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับ จะมีประสิทธิภาพมาก ถ้าบอลเข้าล็อกเข้าซ้ายนะ ถ้าล็อกเข้าขวาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการใช้เท้าขวาอยู่ในเกมที่น้อยมากนะครับ นี่ ต้องเท้าซ้ายแบบนี้ครับ ถ้าเกิดคุณเล่นหน้าคนเดียวนะครับ ก็เล่นได้นะฮะ พอเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นหน้า2คนนะครับ ควรจะเอาเขาไปยืนกองหน้าฝั่งขวา มันจะได้ล็อกตบเข้ากลางแล้วมันจะไปเข้าเท้าซ้ายนะ ถ้าเล่นหน้า2นะ แต่ว่ารีวิวคลิปนี้ผมเล่นหน้าคนเดียวนะครับ ผมว่าเล่นหน้าคนเดียวก็โอเคนะฮะ ถ้าเกิดเราเน้นแทงทะลุช่อง เน้นทำชิ่งนะครับ นี่จิ้มแทงทะลุช่องแล้วซัดตามน้ำครับ อันนี้คือเท้าขวานะ ไม่ใช่ว่าเท้าขวายิงไม่ได้เลยนะ แต่ว่าโอกาสในการที่จะยิงมีประสิทธิภาพเนี่ยมันน้อยกว่าเท้าซ้ายแน่นอนครับ แต่ก็พอยิงได้นะ ถ้าเกิดบอลมันเป็นใจแล้วบอลจังหวะบอลมันดี บอลมันเข้าข้อจริงๆนะ อันนี้ยิงตามน้ำไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าดีใจก็เท่นะ เบ่งกล้ามนะครับ แล้วก็ทรงผมก็เท่ แต่ว่าดูไกลๆมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ต้องดูจังหวะที่ replay จังหวะเข้าไปดูใกล้ๆซูมใกล้ๆแบบนี้นะครับ จะให้ดีนะ ถ้าทรงนี้แล้วผมสีเหลืองผมสีขาวด้วยนะ ผมว่าเด่นเลย มองไกลๆก็เด่นนะ <laughs> ถักด้วยผมขาวด้วย อันนี้กลับตัวแล้วยิงปั่นด้วยซ้ายครับ ปั่นด้วยซ้ายนะ มี skill long range drive ด้วยนะครับ เป็นกองหน้าที่มี skill long range drive ก็มีไม่เยอะนะ ปกติจะเป็น skill ของปีกหรือว่ามิดฟิลด์ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่านี่เป็นหน้าเป้าสไตล์บราซิลด้วยนะ แล้ว มี skill ยิงปั่นครับ อันนี้แทงทะลุช่องครับ วิ่งหาช่องแล้วเบียดดูเหลี่ยมนิดนึงฮะ ดูเหลี่ยมดีๆนะครับ แล้วผมพยายามล็อกเข้าซ้ายนะครับ ก็ยิงดีกว่านะฮะ ให้ดูกันหลายๆรอบนะครับ จังหวะท่าดีใจจะได้เห็นทรงผมชัดๆนะ คือถ้าใน PES PC จะเห็นชัดกว่านี้นะครับ อันนี้ PES Mobile ก็เห็นขนาดนี้นะครับทำได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่อันนี้ซัดด้วยซ้ายติด dipping shot ด้วยนะครับ หวดด้วยซ้าย ก็มี skill ยิงมา2 skill นะครับ เป็น long range drive skill ปั่นกับ dipping shot ยิงมุดนะครับ กับตัวยิงอีกทีนึงอะพยายามล็อกเข้าซ้ายบางครั้งมันก็เล่นลำบากนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องเน้นเท้าซ้ายไง อันนี้จังหวะแทงทะลุช่องนะครับ speed ไป speed แล้วแหมจะโชว์เหนือนิดนึง <laughs> ยิงชิป แทงทะลุช่องอีกแล้วครับ เล่นหาช่องต้องเล่นสไตล์หาช่องแบบนี้นะครับ ยิงไกลถามว่ายิงได้ดีไหมฮะ คือไม่มี skill ยิงไกล long range shooting ไงไม่เหมือนกับพวกเลวานหรือว่าแฮร์รี่เคนที่สามารถบังแล้วพลิกยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษได้ ถามว่าบังแล้วพลิกยิงได้ไหมได้ครับ แต่ว่าประสิทธิภาพมันไม่เท่าเลวานหรือไม่เท่าแฮร์รี่เคนนะฮะตามที่ยกตัวอย่างไป แต่ก็ค่าพลังประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเล่นได้สนุกแล้วนะครับ เล่นได้สนุกนะ เดี๋ยวดูในซีซั่นหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเขาย้ายมาเล่นในยุโรปเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่า จะดังแล้วก็เป็นที่นิยมมากกว่านี้นะครับแต่จริงๆทุกวันนี้ก็ดังอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้หลายสโมสรกำลังลุมจีบอยู่นะครับดีไม่ดีอาจจะเห็นการย้ายทีมนะใครมีข่าวของ Gabriel Barbosa นะครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับว่าจะมีแนวโน้มว่าจะย้ายไปทีมไหนหรือเปล่านะครับ สำหรับในเกมนะถ้าเกิดย้ายมายุโรปจริงๆนะฮะผมว่าเดี๋ยว featured player ออกมาบ่อยนะครับแล้วพวกเราก็คงชอบใช้กันแน่นอนนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดไปทีมใหญ่ๆนะอย่าง <laughs> เรอัลมาดริดอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Gabriel Barbosa นะครับผมนักเตะคนสำคัญ key man คนสำคัญนะครับที่พาฟลาเมงโกคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของบราซิลได้สำเร็จในซีซั่นนี้นะครับก็ไปเปิดตามล่ากันได้ถ้าเกิดใครเปิดได้แล้วเล่นเป็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยในแพ็คปัจจุบันนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ